สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ฝันบอกโชคนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายฝันในเรื่องของการฝันเห็นเด็กผู้หญิงค่ะ ฝันนี้จะดีหรือร้ายยังไงเรามาฟังกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วการฝันเห็นเด็กก็มักจะเป็นความฝันที่ดี ผู้ที่ฝันก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์ ได้ลาภ ซึ่งอาจจะเป็นเงินหรือสิ่งของ โดยสิ่งนั้นก็จะมาถึงในเร็ววันนี้ สำหรับคนที่มีคู่แล้วอยากมีบุตร ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีสมใจ ถ้าหากว่าในฝันนั้นเป็นเด็กทารก ทำนายได้ว่ามีเกณฑ์ได้ลาภหรือจะประสบความสำเร็จอย่างมากในธุรกิจที่ทำอยู่ หรือในอีกด้านหนึ่ง ก็คืออาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือหรือขอคำปรึกษาในแบบที่คุณก็อดสงสารไม่ได้ ซึ่งคุณควรจะมีสติในการให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างมาก ไม่เช่นนั้นอาจจะก่อให้เกิดความยากลำบากกับคุณได้ หากในฝันฝันว่าเด็กทารกนั้นเป็นเด็กผู้หญิง คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากสิ่งที่ทำอยู่ มีโชคลาภเข้ามา ผู้ที่มีคู่และหวังจะมีบุตรก็จะสมหวัง หรือมีเกณฑ์ได้อุปการะคนหรือสัตว์เลี้ยง แต่ทั้งนี้ก็ควรระวังเรื่องการใช้เงินและสุขภาพของตนเองบ้างสักนิดนะคะ หากในฝันนั้นฝันว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ารักมาก ให้ระวังเรื่องของคู่ครอง ซึ่งอาจจะต้องหันมาเอาใจใส่ ใช้เวลาร่วมกันและพูดคุยกันให้มากขึ้นอีกสักนิดค่ะ และถ้าหากว่าคุณฝันว่าได้อุ้มลูกหรืออุ้มเด็ก จะได้รับความช่วยเหลือทางด้านการงานเป็นอย่างดี คนโสดมีโอกาสได้พบเนื้อคู่หรือคนที่ถูกใจในเร็วๆนี้ ยิ่งหากว่าถ้าความฝันนั้น คุณฝันว่าเด็กอึหรือฉี่ใส่ตัวคุณด้วย ยิ่งมีเกณฑ์จะได้ลาภมากขึ้นเป็นพิเศษด้วยค่ะ สำหรับเลขมงคลของความฝันนี้ได้แก่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม สามหนึ่งเจ็ด และ ห้าหนึ่งสาม ค่ะ ฝันนี้เป็นฝันที่ดีมากเลยทีเดียวนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ใครกดแล้วก็ขอให้โชคดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ